คุณผู้ชมครับตามสัญญานะครับวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีภาพบรรยากาศ Behind the Scene ของขุนพลกิเลนผยองของเรามาฝากนะฮะหลังเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมหนักๆในแต่ละวันนักเตะกิเลนผยองของเราเดินทางมาเก็บตัวที่อัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่ได้มีธุระที่จะไปไหนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่รีบที่จะกลับเข้าห้องพักนะฮะและสถานที่ฝึกซ้อมเนี่ยก็ธรรมชาติดีสนามสวยอากาศดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยได้เห็นขุนพลกิเลนผยองของเราแบ่งกลุ่มกันแต่ละกลุ่มเพื่อเล่นเกมซึ่งตั้งกฎกติกากันเอาเองนะฮะเกมน่ะไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่บทลงโทษเนี่ย มันเหมือนเป็นการฉีกหน้ากันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูกลุ่ม ของพี่กิตประกิตตีพร้อมพี่ตังสารัตอยู่เย็นพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับที่เล่นเกมเดาะบอลกันไปเดาะบอลกันมาไม่ใช่ว่าการเปิดบอลแต่ละครั้งเนี่ยจะให้ทุกคนเล่นง่ายนะครับการเปิดบอลให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องเปิดให้ยากและให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นยากด้วยนะครับเหมือนเราต้องการที่จะฆ่าใครให้คนนั้นแพ้ในเกมนี้นะฮะก็ต้องส่งยากๆให้เขาเล่นต่อเนื่องยากๆนั่นเองนะครับถึงจะได้บทลงโทษซึ่งตอนที่เราไปบันทึกภาพนะคนที่โดนลงโทษคนแรกเป็นเจ้าปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองนะครับ คลายแม็กของการเล่นครั้งถัดไปนะครับจับตาดูพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันให้ดีนะครับเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากๆ ปกติเขาจะไม่ค่อยแพ้ใครนะฮะ <laughs> แต่คราวนี้เจ้าตัวพลาดนะครับเป็นผู้แพ้ในเกมนี้นะครับ แล้วก็จะต้องเจอการเตะบอลเข้าอัดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ <laughs> ซึ่งคนอื่นๆอาจจะเกรงใจนะครับไม่ค่อยกล้าจะเตะให้โดนอุ้มสักเท่าไหร่นะฮะแต่น้องชายคนนี้สิครับแม่ขนาดเจ็บอยู่นะครับคุณผู้ชมมั่นยังกระจับวางเลยละครับ <laughs> และที่แสบสุดนะครับคือเมื่อเตะเสร็จนะครับเลิกเล่นกันทันทีเลยละครับ <laughs> ไม่ให้โอกาสพี่อุ้มแก้ตัวเลยนะครับ <laughs> แม่ทั้งที่พี่อุ้มจะพยายามจะแก้ตัวนะครับก็ต้องไปหาจังหวะแก้ตัวคืนในเกมวันถัดไปก็แล้วกันนะครับและนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศ Behind the Scene ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพบรรยากาศ Behind the Scene ของวันพรุ่งนี้นะครับทำไมพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนของเราจะต้องมาเกลือกกลิ้งตีลังกาบนผืนหญ้าที่อมไปด้วยน้ำแบบนี้นะฮะตามติดได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับ FC ของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ